สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมชาว T-REC Channel ทุกคนจ้า เหยี่ยวข่าวไมค์คันกลับมาแล้ว วันนี้ออกมาจอยๆ ร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวโปรเจกต์สุดพิเศษ Be My Boyfriend ทู และมินิเรียลิตี้ซีรีส์ Rose in the House ซึ่งเป็นการรวมพลังและรวมตัวของ หก หนุ่มสุดฮอต ที่จะมาสร้างปรากฏการณ์ครั้งแรก นำทีมโดยคชา ทอมมี่ ทะเล บุญ ซี มาร์ค บรรยากาศภายในงานจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
อยากเจอหรือยัง ถ้าอยากเจอแล้วเราไม่เป็นการเสียเวลาครับ นี่คือหนุ่มๆที่อยากจะบอกว่าจะมาสร้างความสุขให้กับทุกคนนะครับ กับ Be My Boyfriend ทู ขอเสียงปรบมือกับหกหนุ่มดังๆเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรา Be My Boyfriend สองครับ
สวัสดีครับ ผมคชานนทนันท์ครับ Be My Boyfriend ทู ครับ
สวัสดีครับซีพฤกษ์ครับ
สวัสดีครับ ผมธนาธรชัยครับผม
สวัสดีครับป๋าเลครับผมธเนศสงวนกุลครับ
สวัสดีครับ ทอมมี่สิทธิโชคครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมมาร์คศิวัตรครับ
เอออยากให้พี่ใหญ่ก่อนดีกว่า
ครับผม
คชาลองเล่าภาพรวมให้ฟังหน่อยว่า Be My Boyfriend ทู ที่มาที่ไปมันเป็นยังไง คอนเซ็ปต์เป็นยังไงเชิญครับ
อ๋อ ก็สำหรับโปรเจกต์ Be My Boyfriend ทู ครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทาง ดี เอ็น ดี เนี่ย ในปีนี้ตั้งใจทำมากๆ
ครับ
แล้วถ้าพูดถึงความพิเศษว่า เอ้ย ในปีนี้ Be My Boyfriend ทู เนี่ย มีอะไรพิเศษ
ครับ
ผมก็อยากจะบอกว่า ก็นั่งอยู่บนเวทีนี้แล้วไงครับผม ก็นั่งอยู่บนเวทีนี้แล้วไงครับผม
เออ
ผมเชื่อว่ามันมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ที่จะเอาพวกเราทั้งหกคนมารวมกันแล้วมาทำคอนเสิร์ต
งั้นแสดงว่าทั้งหกหนุ่มนี้ก่อนหน้าที่จะเป็น Be My Boyfriend สอง เนี่ย สนิทกันมาก่อนแล้วไหมครับ
ไม่ ไม่
แล้วพี่ทอมมี่บอกรู้จักพี่ซี พี่ซีรู้จักพี่ทอมมี่ไหมครับ
คนบ้านเดียวกัน
อ๋อ คนบ้านเดียวกันที่ไหนครับที่ไหน
อยู่ค่ายเดียวกันค่ายดูมันดีครับผมรู้จักรู้จัก
อ๋อ ก็เลยซีกันซีกันมาก่อนหน้านี้ พี่ทอมมี่เป็นคนยังไงอะครับ
ใช่รู้จักกันมานาน ทอมมี่เป็นคนยังไงอะครับผมทอมมี่เป็นคนยังไงครับ
ผมเป็นคนดี ผมเป็นคนดี ดี
ใช่ ผมดีกว่าครับ ดีกว่าครับ
คนดีเขาไม่พูดแบบนี้นะ
อ๋อ เออเนี่ยคนดีเขาก็อวยกันเอง พอได้มาร่วมงานกับน้องพี่กระชาครับ บุญก่อน <laughs> ขอเป็นบุญก่อน เห็นบุญผ่านหน้าผ่านตาไปแวบไปแวบมา พอมาเป็น Be My Boyfriend สอง เหมือนกับที่เคยผ่านไปผ่านมาไหม
ไม่ เราเห็นบุญเห็นแต่ละคนมาแบบโหแต่ละคนทำไมมันดูแบบ เท่เท่จังวะเท่ตลอดเวลาทุกคนแบบ
เออเออ เออจริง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 
ทุกคนมาเปิดประตูออกมาแล้วแบบพร้อมจะเท่กันแล้วอ่ะพอไปเจอกันในกองก็แบบ
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะ มันเหมือนปลดล็อกทุกอย่าง
ไม่ใช่
มันใช่คนเดียวกับที่เราเจอแบบยืนแบบเท่ๆวันนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ทั้งหมดเลยครับแต่เป็นอะไรที่แบบที่ดีนะผมรู้สึกว่าสนุกแล้วก็มีความสุข
เห็นไหมล่ะว่าการเมาส์ของแต่ละคนยอมกันที่ไหน อยากจะรู้ว่าถ้าแต่ละคนเป็นช็อกโกแลตจะเป็นรสชาติไหนกันจ้า
เปรียบพวกเราทุกคนเป็นเหมือนเอ่อช็อกโกแลตแต่รสภายนอกอาจจะดูเข้มๆขมๆแต่ว่าแต่ละคนก็
ข้างในข้างในข้างในเป็นไง
ข้างในมันจะมีรสชาติที่แตกต่างกันออกไป
อ๋อ
บางคนก็อาจจะเฮ้ยทางนี้ดีกว่า <laughs> ว้ามาร์คครับเอ่อมาร์คเป็นช็อกโกแลตรสชาติยังไงครับ
ครับ อ่ารสขมฮะ
ขมเหรอฮะ
รสช็อกโกแลตเหรอฮะ
กลิ่นตัวครับ อะไรครับเนี่ย
ทอมมี่
ไม่ผมรอตรง
ทอมมี่ ทอมมี่
แต่มันชงมาอย่างนี้อยู่แล้วไงอ่ะ
พี่ ไม่ไม่ไม่คืออันเนี้ยเราเล่นกันมาหลาย stage แล้ว
ใช่ใช่
ครับ
ใช่แบบอยากลองแบบปรับปรับเปลี่ยนดูบ้างไหม
ทอมมี่
เอาไว้งานหน้าแล้วกันมาร์ค
พี่ทอมมี่เป็นรสไหนครับไหนๆก็ถามนะอ่ะทุกคนเลยกัน
ครับผม
พี่ว่ารสไหน
ของผมน่าจะเป็น white chocolate แล้วกันครับ
เอาเป็น white chocolate เหรอครับพี่ทะเลแล้วฮะนิดนึง
เอ่อรสกาแฟครับผม
รสก็ช็อกโกแลตรสกาแฟเหรอครับ
ใช่ฮะ
มันมันทำไมฮะมันกินแล้วนอนไม่หลับหรือว่ากินแล้วตื่นตัวหรือยังไง
มันตื่นทั้งคืนแน่นอน
โอ้ พี่บุญแล้วครับ
รสมิ้นท์แล้วกันครับผมมีความเย็นๆขมๆ
อ๋อมีความเย็นๆพี่ซีนะฮะ
เอ่อรสต้มยำรสต้มยำรสต้มยำแล้วกันครับ
พลานโทษนะเดี๋ยวแซ่บเหรอ
มีความแซ่บ
อ๋อมีความแบบ
มีความแซ่บพี่
เหรอช็อกโกแลตต้มยำเป็นไงนึกไม่ออก พี่คชาผมอยากรู้รสชาติคุณมากเลยช็อกโกแลตคุณเป็นไง
โอ้ผมเจอต้มยำไปผมก็คว่ำแล้วผมไปไหนไม่ถูกแล้ว รสชาติยังไงล่ะครับ
เออรสชาติของชากชา
เป็น ช็อกโกแลตที่สอดไส้ผลไม้แล้วกันครับ
ว้าวมีความเปรี้ยวหวานซ่อนเปรี้ยวอยู่ในนั้น
อ่ะลองดู
เออต้องลองดูนะ
ไปถึงช็อกโกแลตเหรอครับ
ใช่ครับ
เอ้ย
หลังจากดูและฟังหกหนุ่มเมาส์กันไปแล้ว รู้นะว่าอยากให้เหยี่ยวข่าวไมค์คันเมาส์ใครกันต่อ เอาเป็นว่าถึงเวลาเมาส์อัปเดตชีวิตกับบุญหนุ่มหล่อสุดฮอตของเราละจ้า
สวัสดีครับ ผมก็แฟนๆ T-REC Channel นะครับผมผมบุญนพณัฐครับ โปรเจกต์นี้ต้องบอกก่อนว่าตอนที่อ่าได้รับการติดต่อมาจากพี่หมอนะทาง ดี เอ็น ดี เนี่ยก็เราก็คิดแบบเฮ้ยมันเป็นสิ่งแปลกใหม่ว่ะด้วยความที่เราเคยทำใน part นักแสดงมาแล้ว อาจจะแบบ fan meet เช่นแบบอ่าร้องเต้นบน fan meet เราเคยแล้ว แต่เราไม่เคยอยู่ใน part ที่เป็นบอยแบนด์มาก่อนเลย ใช่ครับผมพอเขายื่นเสนอโปรเจกต์นี้มาให้เราก็แบบรับเลย เรารู้สึกว่ามันท้าทายในตัวเราดี ยิ่งมากไปกว่านั้นคือการมีซีรีส์ด้วย ซึ่งอีกตัวบทซีรีส์เนี่ยพอเราอ่านแล้วแบบ เล่นเป็นเราอ่ะคือไม่มี character บอกเลยว่าต้องเล่นยังไงต้องนิสัยยังไงแค่เล่นเป็นเราเลยแล้วเรารู้สึกว่าเราเราไปกองแล้วเรา happy อ่ะ
ฟินกันไหมคะคุณผู้ชมค่ะ ครั้งต่อไปเหยี่ยวข่าวไมค์คันจะไปจอยๆซอกแซกงานไหน คุณผู้ชมต้องกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนกันด้วยนะจ๊ะ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปสนุกๆของเหล่าดารานักร้องที่คุณชื่นชอบอย่างแน่นอน วันนี้ขอตัวไปอยู่กับหกหนุ่มก่อนนะคะ ไม่ต้องอิจฉาดิฉันค่ะ บ๊ายบาย